กล้วยออกปลีแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นะพามาเบิ่งกล้วยเนาะค่ะเนาะ ที่เฮาปลูกไปน่ะนะ อยู่แดนข้างในน่ะ มันออกปลีแล้วนะ มันมีหน่วยแล้วน่ะ เป็นกล้วยไข่เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง นี่ๆ ค่อยๆ ย่างไปเนาะ เบิ่งต้นผักหวานเฮาเด้อ ต้นผักหวานน่ะออกหน่วยหลายหลายเด้อ ผักหวานน่ะ เบิ่งต้นผักหวานก่อนเนาะ ก่อนที่สิไปฮอดกล้วยเนาะค่ะเนาะ นี่นะ ผักหวาน ออกหน่วยเยอะมากเลยนะ กินบ่ทันนะ ตอนนี้นะ กินบ่ทัน หลายอย่างมากเลย ออกมาแล้วก็กินบ่ทันน่ะ นี่ๆๆ ผักหวานเนาะ นี่ๆ มาเบิ่งต้นนี้ ทยอยเบิ่งไปเนาะ ทยอยเบิ่งไป นี่ผักหวาน ออกหน่วยมาน่ะ เอากินบ่ทันแล้ว นี่ๆๆ เดี๋ยวสิพาย่างข้ามสะพานนี่ไปเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะ น้ำมันท่วมเนาะ น้ำมันท่วม เฮาก็เลยบ่กล้าย่างเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามามื้อนี้น่ะ มันลดแล้วเนาะ น้ำลดแล้ว แล้วก็น่าจะลดยาวเลยแหละ สิพาย่างไปเบิ่งกล้วยเนาะค่ะเนาะ นี่นะ พอเข้ามาแดนกลางข้างในแล้วนี่ แบบว่าน้ำมันท่วมเนาะค่ะเนาะ เฮากะจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ก็คือรอปรับปรุงนั่นล่ะ นี่นะ พาย่างมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ส้มโอเฮาเนาะ นี่ต้นกล้วยเฮาเนาะ มาเบิ่งส้มโอ ส้มโอ ส้มโอนะจ๊ะ ส้มโอ นี่ กล้วย แถวนี้น่าจะเป็นกล้วยไข่เนาะค่ะเนาะ กล้วยไข่ออกปลีแล้ว ออกปลีแล้ว นี่ๆๆ พามาย่างเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่นะ กล้วยไข่เนาะค่ะ ออกปลีแล้วเด้อ นี่ๆๆ เพิ่งปลูกไปเมื่อ 5 เดือนที่แล้วนี่นะ สำหรับกล้วยที่อยู่ในแดนข้างในของเฮานี่นะ โซนนี้ทั้งโซนแหละ เพราะว่าเฮาปลูกพร้อมๆ กันเนาะ 5 เดือนแล้วเนาะ ออกปลีออกหน่วยให้เฮาได้กินแล้วน่ะ นี่ พามาเบิ่งโซนนี่เนาะค่ะเนาะ โซนข้างในนี่ เพราะว่านานๆ บ่ทันพาย่างจักเทื่อ เพราะว่าน้ำมันท่วมก็เลยบ่พาย่างเนาะ นี่ นี่อีกต้นหนึ่งเป็นกล้วยไข่เนาะค่ะเนาะ ออกปลีแล้วเนาะ นี่นะ โคกหนองนาของ Kaikhan Banthung เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พาย่างข้างในเนาะ เฮาย่างได้แล้ว สะพานมันบ่ท่วมแล้ว เฮาก็เลยพาย่างข้างในเนาะ พามาเบิ่งกล้วยเนาะค่ะเนาะ ต้นข้าวโพดเนาะค่ะนี่ สงสัยจะบ่ได้กินดอก เพราะว่าน้ำมันท่วมเนาะ มันก็เลยเวลามาแล้วนะ มันก็สิบ่ได้กินละ เบิ่งต้นข่าเฮาติล่ะ ต้นข่าเฮาก็งามแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พามาเบิ่งกล้วยเด้อค่ะ พามาเบิ่งกล้วยออกปลีแล้ว ออกหน่วยแล้วเนาะ นี่นะ เป็นกล้วยไข่สำหรับแดนนี่นะ เดี๋ยวเฮากะมีกล้วยกินแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่พามาเบิ่งคลิปสั้นๆ เนาะค่ะเนาะ พามาดูกล้วย พามาอัปเดตสวนนี่ล่ะว่ากล้วยนะออกปลีแล้วเนาะค่ะเนาะ